โอ้ทำไมไม่เรียบร้อยเลย
ทำการบ้านเดี๋ยวนี้
เคยคุยกับแม่ไหม
เคย
เคยแล้วแม่ว่าไงลูก
ก็ได้ ถ้าพ่อลงมาโดนแน่
พอแม่เสียงดังปุ๊บต้องรีบไปอ่ะเพราะแม่เขาก็จะควงไม้มา
บางเรื่องก็ท้าทายระบบ
แล้วการลงโทษแบบไหนที่คิดว่าไม่โอเคไม่ไม่อยากให้ผู้ใหญ่ทำ
ตี
ตี ตีเหมือนกันครับ ตีคือสิ่งที่แบบเลิกยังไงต้องเลิกยังไงต้องเลิก
แล้วเราก็ต้อนรับเด็กๆสามคนก็คือน้องเคสพีพีแล้วก็คูณสวัสดีลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเด็กๆหลายคนพูดมาที่รายการพูดมาถึงเราว่าอยากจะให้ชวนคุยเรื่องนี้ก็คือว่าถ้าเด็กทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ยใครคิดว่าควรมีการลงโทษยกมือลูกอ๋อแสดงว่าเด็กๆเห็นด้วยการลงโทษเวลาที่พวกเราทำผิดแล้วถูกลงโทษลูกมักจะเป็นเรื่องอะไร
ขีดเส้นไม่ตรง ลืมเขียนเลขหน้าข้อจะโดนว่าไปยกหนึ่งว่า โอ้ทำไมไม่เรียบร้อยเลยทำไมทำไมทำไมมันไม่เนี้ยบทำไมไม่สะอาดประมาณเนี้ยครับ
อันนี้คือการลงโทษจากการที่เราทำไม่เรียบร้อยใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เวลาที่ถูกลงโทษแบบเคสมักจะถูกลงโทษเพราะอะไรลูก
หนูมักจะถูกลงโทษเพราะว่าแบบการบ้านค้างเยอะ สมมติว่าเรียนมาต้นเทอมทำทำทำผ่านไปครึ่งเทอมไม่ทำละ
อ๋อช่วงช่วงแรกขยันแต่พอผ่านไปครึ่งเทอมเริ่มไม่ขยันเพราะอะไรลูก
<laughs> ขี้เกียจทำ
ขี้เกียจทำแล้วเวลาคุณพ่อคุณแม่ลงโทษคุณพ่อคุณแม่ทำไงลูก
ทำการบ้านเดี๋ยวนี้
คือตรงนี้สำหรับหนูคือการลงโทษละเคยคุยกับแม่ไหม
เคย
เคยแล้วแม่ว่าไงลูก
ก็ได้ ถ้าพ่อลงมาโดนแน่
<laughs> แม่บอกก็ได้แต่ถ้าพ่อลงมาโดนแน่แต่มันเป็นหน้าที่เราหรือเปล่าลูก
เวลาไปโรงเรียนอะหนูจะขอเพื่อนลอก พอกลับมาบ้าน หาข้ออ้างอย่างอื่นไปทำอย่างอื่น
เดี๋ยวนะ นึกว่ามีเด็กเฉพาะยุคนี้ที่ลอกการบ้านเพื่อนยุคนี้ก็ยังลอกอยู่เหรอลอกเพื่อนดียังไงลูก
ลอกเพื่อนดีคือมันเร็วค่ะ สบายด้วย
เร็ว เอาแต่ครูให้เราทำการบ้านเพื่อให้เราทบทวนวิชาเรียนไม่ใช่เหรอลูก
ก็ ก็แบบมันมันขี้เกียจทำอ่ะ
หนูว่าการบ้านมีเยอะไปน้อยไปหรือดีแล้ว
เยอะไป ไป
เยอะไปเยอะที่ว่าหนูว่าเยอะวันหนึ่งหนูต้องทำทำเยอะขนาดไหนลูก
แต่ละวันเนี่ยเขาให้เป็นสิบหน้า
ทุกวิชารวมกันหรือวิชาเดียว
วิชาเดียว
วิชาเดียวสิบหน้า
เยอะขนาดนี้จะทำหนึ่งวันได้ยังไง
เยอะไปใช่ไหมลูก
เยอะไปฮะ
เอาแล้วทำไมเพื่อนคนนั้นทำได้ลูกเพื่อนคนนี้
เพื่อนเพื่อนคนนั้นเขาเป็นคนที่แบบว่าคิดเลขเร็วมาก
โอ
แต่หนูเป็นคนที่คิดเลข้ช้า
อุ๊ยหนูเผลอพูดวิชาออกมาจะเป็นไรไหมลูก
หนูไม่รู้อ่ะ
พีพีเคยโดน ลงโทษเพราะเหตุผลอะไรลูกทำไมถึงโดนทำโทษ
แอบแม่เล่นเกมครับ
แอบแม่เล่นเกมเอาที่บ้านแสดงว่าที่บ้านมีตกลงกัน
<chuckles>
ใช่ครับจะเล่นได้แค่คนละสิบห้านาที
ตกลงกันว่า
ถ้าทำงานทุกอย่างเสร็จครับ
อ๋อถ้าทำงานทุกอย่างเสร็จจะให้เล่นสิบห้านาทีแล้วพีพีทำเสร็จยัง
ทำเสร็จหมดแล้วครับ แต่เล่นแต่เล่นไปแล้วแต่อยากไม่พอก็เลยไปแอบแม่เล่นอีก
อ๋ออันนี้คือเราท้าทายระบบ
ก็เลยโดนลงโทษ
ใช่ไหมลูก
<laughs> บางเรื่องก็ท้าทายระบบ
เพราะไม่กลัวการลงโทษหรือเพราะอยากเล่นจนลืมทุกอย่าง
หนูว่าอย่างที่สองแน่
เพราะอยากเล่น
เพราะ
ๆอย่างนั้น
แสดงว่าอยากเล่นมากอยากเล่นมากจนต่อให้จะลงโทษอะไรก็รู้สึกว่าคุ้มใช่ไหมลูก นั่นแสดงว่าบทลงโทษไม่แรงพอหรือเปล่า
แต่นี้หนูไม่แอบเล่นแล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ากลัวไม่ได้นาฬิกา
มีสิ่งที่อยากได้เพิ่มขึ้นกลายเป็นว่ารางวัลก็เป็นสิ่งที่ต่อรองกับเด็กให้เด็กไม่ทำความผิดได้เอออันนี้น่าสนใจแล้วการลงโทษแบบไหนที่คิดว่าไม่โอเคไม่ไม่อยากให้ผู้ใหญ่ทำ
ตี
ตี
ตีเหมือนกันครับ
เวลาที่ตีผู้ใหญ่เขาตียังไงลูกเวลาเขาเคล็ด ตีเพี้ยเพี้ยเลยเอาอะไรตีมือหรือว่าใช้ใช้สิ่งของตี
<laughs>
มือค่ะ
ใช้มือใช่ไหม
เขาบอกว่าเขาก็เจ็บนะ
คุ อ่าอ่า
เขาก็เจ็บนะ แต่เขาก็ตี หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เออเออเดี๋ยวจะถามนิดนึงแล้วแล้วถ้าในเมื่อผู้ใหญ่เขาเจ็บแล้วเขาก็จะตีเราเนี่ยคิดว่าเขาคิดอะไรอยู่ทั้งนั้นที่เขาเจ็บแต่เขาก็ก็ต้องตีเรา
ทำ
ทำให้เด็กจำ
ทำให้เด็กจำ
ให้เด็กจำอ่า
แต่ว่าเด็กก็ยังทำอยู่ดี
อ้าว แล้วถ้าอย่างนั้นผู้ใหญ่ควรทำยังไงลูก
ควรจะพูดดีๆค่อยทำโทษ เด็กจะได้เข้าใจ
เอ่อ
ผมพูดเลยตีคือสิ่งที่แบบเลิกยังไงต้องเลิก มันจะชินไปเลยครับถ้าใช้เยอะเกินไป
อ๋อคือเด็กจะเกิดอาการดื้อการตีแล้วมีอย่างอื่นที่เรารู้สึกว่าแย่กว่าตีไหม
ปุ๊บพอแม่เสียงดังปุ๊บต้องรีบไปอ่ะเพราะแม่เขาก็จะควงไม้มา
เรารู้แล้วว่าลำดับต่อไปหลังจากเสียงสูงคือ
<laughs> อะไร
ไม้
คือไม
ไม้
้ อ่าคุณเคยเจออะไรแบบนี้ไหมลูก
ผมไม่ยอมตื่น
อ๋อเช้านี้เลยนะ
ตอน ตอนแรกแม่บอกว่าคุณตื่นสิ
อุ้ยนี่เสียงหวานนี่เสียงหวาน
แล้วก็เริ่มค่อยๆสู่แล้วเสียงสองเสียงสามเสียงสี่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมก็โหต้องรีบลุกแล้วไม่งั้นไม่งั้นน่าจะมีอะไรตามมาแน่นอน
เมื่อเมื่อเมื่อเช้าอ่ะ หนูพ่อปลุก โอเคตื่นแล้วลูก โอเค ตื่น
เออ
แล้วก็กระชากขึ้นมา
ฟังดูแล้วเหมือนเด็กๆค่อนข้างท้าทายระบบนะลูก ใช่ไหมลูกเพราะว่าถ้าเราเราไปตั้งแต่ครั้งแรกเราทำตั้งแต่เสียงแรกอะ ความเข้มของเสียงหรือบทลงโทษจะไม่เยอะนะลูก
ใช่ครับ
เราเราเรามองเห็นได้ไหมจริงๆแล้วการลงโทษก็อาจจะไม่แรงถ้าเราทำตั้งแต่ครั้ง
ใช่ค่ะ
ทำตั้งแต่แรก
แรก พวกเรามองยังไงตอนนี้พี่ซุปเห็นอย่างนี้อยู่
ตอนนั้นผมง่วงมากครับ มันก็เลยลุกไม่ขึ้น
อ๋อเราง่วงมา
เมื่อเช้าอ่ะ เมื่อเช้าอ่ะ
อ่า
ที่หนูบอกกระชากอ่ะ ไม่ได้กระชากตัวหนูนะ กระชากผ้าห่ม แล้วหนูก็ต้องลุกขึ้นมาเพราะมันหนาว
อ่า
ใช
อ่
่
แอร์
แล้ว
า
บ้านหนูเย็นมาก
แล้วหนูก็หลับตาเดิน แล้วหนูก็เดินไปชนกำแพง แล้วพ่อก็จับหนูมาอาบน้ำ
โอ้
แล้วก็ถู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 พอออกมานะ เพิ่งลืมตาได้เพราะพ่อล้างหน้า
อ๋อคุณลูกวิธีลงโทษแบบไหนที่คุณไม่โอเคเลย
ผมรู้สึกว่าคือการที่ แบบถ้าคนที่ลงโทษเนี่ยบอกไม่คุยกับเราเลยไม่ไม่สื่อสารไม่อะไรกับเราเลยเพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมอะครับมันจะส่งผลแบบ กับหลายๆอย่างเลยครับใช่เลยครับคือถ้าเมินเฉยรู้สึกว่า
คือเมินเฉยแต่เรารู้สึกว่านี่เป็นวิธีลงโทษที่
ร้ายแรงที่สุดเลย
ร้ายแรงโหดเกินไป
ใช่ครับ
เคสลูกสำหรับหนูเนี่ยอะไรคือวิธีการทำโทษของผู้ใหญ่ที่หนูคิดว่ามันรุนแรงที่สุดแล้วหนูรับไม่ได้เลย
ก็การด่าโดยการใช้คำที่รุนแรง
แล้วพีพีลูกมีไหมวิธีลงโทษที่พีพีแบบว่ารู้สึกว่ามันร้ายแรงเกินไปมันทำให้เด็กรู้สึกแย่เกินไป
การขังอยู่ในห้องครับ
ขังในห้อง
เพราะว่ามันเหมือนกำจัดที่กำจัดการคิดกำจัดการเรียนรู้ที่เราอยู่ในห้องครับ
อ๋อแสดงว่าพีพีเคยโดนจำกัดบริเวณ
ไม่เคยครับแต่หนูเวลาเวลาหนูไปอยู่ในห้องมันเหมือนโดนกำจัดอะครับไปหนูไปห้องอะไรเล็กๆอะไรแบบเนี้ยครับ
อ๋อยังไม่เคยโดน
ใช่ครับแต่หนูคิดว่า
แต่รู้สึกว่าถ้าโดนเนี่ยจะรับไม่ได้แล้วพีพีไปรู้มาจากไหนว่ามีมีวิธีลงโทษแบบนี้
ใช่ หนูอ่านหนังสือครับ
มันเหมือนกับเวลาที่ผู้ใหญ่ทำผิดแล้วต้องไปอยู่ในที่จองจำแบบนั้นไหม
ประมาณนั้นครับ
อ๋อพีพีไม่อยากให้ผู้ใหญ่ทำแบบนี้กับเด็ก
ใช่ครับ
มีเด็กหลายคนบอกว่าผู้ใหญ่ต้องเปลี่ยนวิธีการทำโทษ หนูเห็นด้วยไหม
เห็นด้วยค่ะ
ยังไงลูกที่ที่หนูไม่ค่อยชอบวิธีการทำโทษของผู้ใหญ่
คุณครูที่โรงเรียนหนูอ่ะเขาจะตี แล้วเขาก็หักคะแนนด้วย หนูคิดว่าควรเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งแทน
คือคือคือหนูคิดว่าทำโทษได้แต่ว่าควรจะเลือกหักคะแนนหรือตีถ้าตีหนูรับได้เหรอลูก
รับได้อยู่ค่ะ เพราะว่าไม่โดนหักคะแนน หักคะแนนโหดร้ายเกินไปกว่าจะได้แต่ละคะแนน
ให้หนูเลือกถูกทำโทษด้วยการตีหักคะแนนหนูเลือกอะไร
ตีค่ะ
หนูเลือกตีใช่ไหมลูกคิดยังไงกับที่เคสพูดลูกคุณ
ถ้าผมคิดนะผมว่าผมก็เลือกตีเหมือนกันครับเพราะว่าถ้าหักคะแนนหักคะแนนไปเรื่อยๆแม่เราเรากลับบ้านเราก็จะโดนแม่ว่าแล้วเราก็จะโดนอยู่ดี
หนูก็ ตีใช่
อ๋อคือ
ติ๊กโดนตีไปทีนึงค่ะ
ถ้าเกิดโดนหักคะแนนเนี่ยท้ายสุดแม่ตีแน่นอน
<laughs> ใช่ครับ
แม่ตีแน่นอนดังนั้นถ้า ถ้าเกิดตีไปแต่แรกเนี่ยไม่โดนหักคะแนนแม่ไม่รู้ อ่าแล้วพีพีอะลูกคิดยังไงประเด็น
ใช่ครับ
หนูก็คิดว่าหนูหนูเลือกหักคะแนนเพราะว่าหนูไม่ชอบการทำร้ายหนูไม่ชอบการตี
นี้ ไม่ชอบการตีอ่านี่คิดไม่ตรงกันนะ
จริงๆผมรู้สึกว่าวิธีใช้ดีที่สุดนะคือสามขั้นตอนเลย
อ่าหนึ่ง
อันนี้คือวิธีที่พ่อแม่ผมใช้เลยหนึ่งพูดดีๆก่อนพูดดีๆไม่เอาก็พูดแบบแรงขึ้นมานิดนึง
น้ำเสียงใช่ไหมลูกอ่า
น้ำเสียงขึ้นมานิดนึงถ้าอันนั้นไม่ทำอีกก็คือจะให้ไม่ให้ทำสิ่งที่ชอบผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดเพราะไม่มีใครอยากแบบไม่มีทุกคนก็อยากทำสิ่งที่ชอบหมด ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามผมรู้สึกว่าเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุด
อย่างของคุณเนี่ยถ้าทำทำผิดแบบห้ามทำสิ่งที่ชอบเนี่ยสิ่งนั้นคืออะไรลูก
เล่นเกมครับเล่นเกม
ห้ามเล่นเกมอ๋อนี่สำหรับคุณเนี่ยตรงเนี้ยรุนแรงมากแล้ว
ใช่ครับ
แสดงว่าบ้านคุณไม่ตี
อืมก็ตีบ้างครับถ้ามันรุนแรงจริง
อ๋อถ้าเกิน step นี้ถึงค่อยตีพีพีมองว่าไง
หนูก็คิดว่าเราหนู หนูไม่อยากให้เลิกทำในสิ่งที่ชอบบาลาทำงานบ้านแม่ก็จะให้หนูเล่นเกมใช่ไหมครับแต่ถ้าแม่กดในสิ่งที่หนูชอบหนูก็จะไม่ได้เล่นเกมแล้วหนูก็จะไม่มีแรงจูงใจทำงานบ้านครับ
อ่า อ่ะทีนี้พี่ซุปชวนคิดแบบนี้นะถ้าเด็กๆต้องดูแลคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยเราจะทำในแบบเดียวกับที่ผู้ใหญ่ทำไหม
ทำ
ๆ
พีพีว่าพีวีทำวิธีใกล้เคียงกันไหมลูก
<laughs>
แล้วคุณนะลูก
ผมว่านะผมจะใช้สาม step นั้นเลย
ก็ใช้วิธีสาม
สาม step นั้น
step เดียวกัน
ใช่ครับว่ามันมีประสิทธิภาพมาก
อ่าที่ที่คุณพูดมาน่าสนใจเพราะว่าที่บ้านเขาเนี่ยสามลำดับเนี่ยดีก็คือเริ่มพูดดีๆก่อนน้ำเสียงเริ่มเข้มข้นและอย่างที่สามคือห้ามทำในสิ่งที่ชอบ
เพราะว่าไม่มีใครอยากแบบ เพราะไม่มีใครอยากสูญเสียสิ่งที่ชอบ
อ่านี่ก็เป็นวิธีที่เขาจะเลือกใช้แบบเดียวกันเนาะ
เหมือนแม่หนูเลย
แสดงว่าถ้าหากว่าเราต้องดูแลคนที่อายุน้อยกว่าเราดูเหมือนเด็กๆก็ใช้วิธีเดียวกับที่ผู้ใหญ่ใช้อยู่นะ
กัน
แต่ว่าเราจะเราจะทำให้มันน้อยกว่า
เออ
อ่
เออ
กับลูกตัวเอง
า
แต่ถ้าโดนกับตัวเองเราจะไปทำกับพ่อแม่บ้างนิดหน่อย
อ่า อ่ะถ้าหนูมีมีลูกอ่ะสมมตินะลูกหนูปลุกไม่ตื่น
ก็จะบอกว่า แม่จะทิ้งนะ ของที่ลูกชอบ จุ๊บ
<laughs>
การที่เราทำตัวเราไม่ให้ถูกลงโทษกับการให้ผู้ใหญ่เปลี่ยนวิธีลงโทษอ่ะอะไรคือสิ่งที่ง่ายยากกว่ากันลูก
จึงทำให้ผู้ใหญ่เปลี่ยนวิธีลงโทษ
เพราะอะไรลูก
ถ้าเราให้เราทำเองมันยากแต่ถ้าคนอื่นทำมันง่ายเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนทำเอง
เด็กๆเลือกจะไม่ปรับตัวเองในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วถูกลงโทษแต่ไปเลือกปรับวิธีลงโทษให้เบาลงหรือเลือกวิธีลงโทษที่เรารู้สึกว่าเราโอเคอ่ะ
ปรับวิธีลงโทษแล้วก็
ปรับวิธีลงโทษ
เปลี่ยนตัวเองสัก
อ่ะถ้าสมมุติว่า คุณพ่อคุณแม่ปรับวิธีลงโทษแต่หนูไม่ลุกจากเตียงเลยเหรอลูกเราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
หนึ่ง ให้พ่อแม่ถามว่า คะแนนสอบครั้งนี้เป็นยังไง แต่ถ้าเกิดว่า เราลุกพ่อแม่ก็จะไม่ถาม แต่ถ้าเราไม่ลุกเราก็ต้องตอบ
นี่ไงประเด็นคือเพราะว่าวิธีลงโทษเป็นวิธีที่หนูชอบไง หนูไม่กลัว แล้วหนูก็เลยไม่ทำสิ่งนั้นน่ะ
ไม่ หนูกลัว เพราะว่าถ้าเกิดหนูบอกคะแนนคะแนนคะแนนสอบไปอ่ะ
ไม่อยาก อืมโอเคเรารู้ว่าอะไรเกิดขึ้นต่อ
แล้วเด็กๆคิดว่าเราพอจะเข้าใจมุมผู้ใหญ่ได้ไหมลูกในมุมผู้ใหญ่เนี่ยคิดว่าที่เขาทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเขาทำเพราะอะไรอ่ะ
ได้ ก็ตอนที่แม่ลงโทษหนูแม่ก็บอกแม่ก็ไม่ได้อยากลงหรอกแต่แม่บอกว่าถ้าหนูไปทำแบบนี้กับ ถ้าภายนอกในโลกจริงอะครับอาจจะมันอาจจะเกิดการร้ายแรงมากกว่าการตีอะไรแบบนี้อะครับ
แสดงว่าคุณแม่อธิบายก่อนจะลงโทษ
ใช่ครับ
และเมื่อลงโทษแล้วอธิบายอีก
ใช่ครับ
แสดงว่าพีพีมีความเข้าใจ
ใช่ครับ
เคสเข้าใจว่าไงลูก
หนูเข้าใจว่าที่เขาตีหรือว่าเขาดุด่าเราอะเพราะเขารักและอยากให้เราจำ
หนูมีความเข้าใจระดับหนึ่งไหมว่า นั่นคือความรัก
เข้าใจอยู่ค่ะ
เพียงแต่ว่าเคสอยากจะขอว่า
เบาลงอีกนิด
เบาลงอีกนิดหนึ่งคุณอยากจะบอกผู้ใหญ่ว่า
ผู้ใหญ่ต้องลดการลงโทษลงแต่ตัวเด็กเนี่ยผมรู้สึกว่าก็ต้องปรับตัวมาให้อยู่ตรงกลางไม่งั้นถ้าเห็นลดการลงโทษลงปัญหามันก็จะเกิดขึ้นอีกนะก็ต้องปรับตัวมันไม่มีทางเลือกอยู่แล้วอะครับสมมุติโดนลงโทษเพราะว่าอาบน้ำช้าก็อาบน้ำให้มันเร็วหน่อยเพราะยังไงแบบเพราะอยากเล่นเกมอ้าวแต่อาบน้ำเสร็จแล้วก็เล่นเกมเผลอๆสบายกว่าด้วยซ้ำ
แสดงว่าทั้งหมดเนี่ยในท้ายรายการที่เราคุยกันเนี่ยเราจับได้ประเด็นหนึ่งก็คือว่าทั้งผู้ใหญ่และเด็กต้องปรับเข้าหากัน
ครับ
มีวิธีการลงโทษที่ผู้ใหญ่คิดว่าคือความรักแต่เด็กรับไม่ได้จริงๆก็อยากให้ผู้ใหญ่ปรับในขณะเดียวกันถ้าเด็กๆปรับตัวเองไม่ให้ถูกลงโทษอ่ะบทลงโทษที่ผู้ใหญ่ตั้งไว้ก็จะไม่ถูกนำมาใช้
ใช่
ทั้งสองฝ่ายปรับเข้าหากัน
ใช่ครับ
น่าจะเป็นทางออกของเรื่องนี้เนาะ มาทำให้ทุกช่องว่างแห่งความสงสัยถูกแทนที่ด้วยความเข้าใจระหว่างเจนในเกิดทีหลัง
ฟังหนูหน่อ
ฟังหนูหน่อย
ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเกิดทีหลังฟังหนูหน่อยได้ทาง YouTube Superjeew Official และ Podcast ทั้ง YouTube Podcast Spotify และ Apple Podcast นะครับ